เขามีเรื่องอะไรในใจที่อยากจะบอกคุณ เขาอยากจะบอกคุณให้รู้ว่า เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเป็นอย่างมากในตอนนี้ เขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ คุณช่างอ่อนโยน น่าทนุถนอม น่าหลงไหล คุณและเขามีความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดี ถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างกัน เขาอยากจะให้คุณรู้ว่าถึงแม้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาในตอนนี้ มันไม่ราบรื่น อาจจะเป็นการคบซ้อนหรือรักซ้อนก็ตาม อาจจะเป็นในเรื่องของคุณและเขาไม่ได้อยู่ร่วมทางใช้ชีวิตกัน เพราะด้วยภารกิจหรือการที่คุณทั้งสองไม่ได้อยู่ในประเทศเดียวกันหรือภูมิภาคเดียวกันก็ตาม เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่า คุณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สวรรค์และจักรวาลนำมาให้เขา คุณคือคนที่เข้ามาเติมเต็มทำให้ชีวิตของเขาพบกับแสงสว่าง พบกับแสงแห่งธรรมะ คุณคือเนื้อคู่ของเขาที่สวรรค์ทรงสร้างมาให้แก่เขา เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ ถึงแม้ว่าภายในใจอาจจะมีเรื่องวุ่นเรื่องเครียดในปัญหาของความรักที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ระหองระแหงกันอยู่ แต่ให้รู้ไว้เลยนะคะว่าในตอนนี้เขารู้สึกดี ปรารถนาดี และอยากจะมอบสิ่งดีๆ ทำดีให้กับคุณนะคะ